อันนี้มันแมปอะไรนี่
Map HardCore Ninja ไม่รู้เหมือนกัน
กดเลย เออมาแล้ว
เอ้าเดี๋ยว อะไรวะ
นี่มันวอร์ม
อ๋อ
เอ้ยเอ้า
เออเดี๋ยว
อะไรวะ เฮ้ยยังไม่ได้ทำอะไรเลย
งงอยู่
เฮ้ย
เฮ้ยจะ
นี่มันโคตร Ninja
ไอ้ยาทีมกูโคตรเถื่อน
เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
โน
ทีมกูอย่างเถื่อนครับ
พี่แม่งโคตรเท่
อะ
ทำนึกยังไม่ชิน
เหี้ยมาถึงกูตายเลย
เอา
อ้าว
ปามีดแบบนี้ก็เรียกว่ากำไรเหรอ
เฮ้ย
ไอ้ยา
เฮ้ยสองคนเทพ
นี่
เชี่ยเอาเรื่อง
ไง ไง
โคตรปากดี
แจ๊กว่า เออเอาดิเอาดิเอออย่าพี่อย่าพี่ นี่มา
เอาเรื่องเอาเรื่อง
เอาเรื่อง นี่มันฟุต Ninja แน่แน่
เฮ้ย
อ้าว
แจ็คแม่งของจริง
อ้าว
จะกด Q ไปกด
เออ
W ไอ้สัส
กูยังฆ่าใครไม่ได้เลยแม่งเอ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
อ้าวเอาคืน
อ้าววันหนึ่งกูตายเลย
เอ้ยเอา
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่เหลือกูคนเดียวละ
นี่
เออ ไปเลยไปเลย
ไง ทีมกู ไอ้เหี้ย เละ ไปไว้สัตว์หลังไว้ไว้
ไอ้เหี้ย
ไอ้แจ็คตายแล้ว อย่าพี
นี่
ไง
โคตร Ninja
ไอ้เหี้ย
จ้า ฮัตโตริคุดาไซ อ้าว อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เจ้าไอ้เจ้า
เอา
งอ ไอ้เจ้า อ้าว
กดท่าหนึ่งไม่ทันอ่ะ
เอาเหี้ย
อ่ะ
มีด นี่เจอ เอา
กด Q ไม่ทัน
ยอดเลยเพื่อน
ต้องเล่นพี่แบงค์อะไรล่ะ
เราคู่ฟ้าผ่า
เล่นพี่แบงค์ก่อนกูหาพี่แบงค์ก่อน
ไอ้ได้กดไม่
อะ
เอ้าเดี๋ยวมีอ้อมซ้ายไอ้สัตว์
สัตว์
ง่ายๆ easy
เหลือตัวจี๊ดด้วยฝั่งกูอ่ะเฮีย
เจ้า
นี่อ้
รอ
นี
าย่
easy game easy game
ไอสัตว์
ไอ้สัตว์เอ้ย
เอาเรื่องเอาเรื่องอ่ะไอ้สีฟ้า
เออไง
ไอ้
นี่เอา
ไง
แบงค์ไอ้ควย
เรื่อง
หนึ่งคืออะไรอ่ะ
มันจะกี่รอบจบวะเนี่ย เอ้าเดี๋ยว
อ้าวเหี้ยกดท่าหนึ่งไม่ทัน
เอาเรื่อง
เอ้า
เอาเรื่อง
ยังแม่งเอาตะคิว
เฮ้ย ทำได้ยังไงวะ
เอาเดี๋ยวออกสองเลย
เออไอ้แบงค์
นี่ ไง ไง นี่ผม
มันจะไม่จบมันจะอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆเหรอวะ
แล้วเจ็บ
นี่ผมอ่อยให้นะครับ
เดี๋ยวกดท่าหนึ่งไม่ทันอ่ะ
เฮ้ยกดไม่ได้ กดคิวไม่ได้
เพราะ ไอ้เหี้ย
เอ้ย เฮ้ย
อะไรวะ
เฮ้ย
เอ้า
ต้องเอาไปก่อนตาย
ไอ้สัตว์ไว้
อ่ะ
เอาเรื่องโถฟู
ไอ้ใครวะ
เอ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โดนเพื่อนกูแน่ อ่ะเอาไง
เฮ้ย เฮ้ย
เอาไงเอาไงเอาไง
เฮ้ย โคตรเหลี่ยม เฮ้ยอ่ะ
หยุดด้ว
โอ้โห
โอ้โห
ย มีกำลังล่อนเลย
โคตรนูบ กดยกเลิกไง
คิดว่ามันกดทันป่ะ9
มันมีรีเฟกด้วยนะเนี่ย
คิดว่ามึงมันจะเลิกทันป่ะ
ก็กด
ควายโคตรนูบไปเหี้ยกดต๊อปไหมวะ
ทันน่าจะทัน เอ้าไม่ทันว่ะ
ควายลาวไอ้ควายอย่ากดอีกนะ
มันเพิ่งกดไปเนี่ย
กระจอกกระโปกมาก มันด่าแล้ว18 ทีสัตว์
เอ้าเดี๋ยวแป๊บนึง
แรกเว้ย แรกเว้ยสัตว์
เอ้า
เดี๋ยว
ทำไมผมตีจานเต็มไม่ได้วะ
easy easy
ติดรีเฟกเลย
เหลือใครวะเอ้าหมดแล้ว
หมดแล้ว easy easy ไอ้แจ็คไอ้สัตว์ เฮ้ย
เอ๊ะ
โดนสอง skill แจ็คว่า นี่
มันจีเอ้ยกดบิงก่อนไม่ไปอ่ะ
อะไรอ่ะเจ๊
เฮ้ยใครก็เจอ
จานวะ
แน่มาวัดลงวัดเหลี่ยม
เฮ้ย
อันนั้นนั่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 น เอา
เอ้ย
skill ไว้ cooldown ไอ้สัตว์
เนี่ยของจริงว่ะ
เอา เอา
เอ้าโอ้
เอา เอาเอา เอ้ยใครวะไอ้สัตว์บ๊อบแบมแบม
แจ็คใจเย็น
เออ
ไอ้กบไอ้เหี้ย
แบงค์เอามันฆ่ามัน
ไอ้เหี้ยเหลี่ยมเยอะไอ้สัตว์
อี
แบงค์มันเอาเรื่อง เดี๋ยวมันจะไม่จบเหรอวะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยกบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตีไม่โดน
อ้าวอ๋อจบแล้ว15 ราว
โอ้โหอะไรวะ
ไอ้เหี้ยกบ
ไอ้เหี้ย โคตรโลกค่ะเกม